ไกลไปหน่อยนะครับ จังหวะดึงของสารัชนะครับ
โอเค นะพี่น้องสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วย ไม่น่าจะใช่อ่ะ ผมขอเอาเครื่องดูก่อนว่ามันปกติไหม
เริ่มเซตบอลจากแดนหลังดันขึ้นมาบ้างและชลบุรีจะมาเล่นเกมรับแล้วครับตอนนี้
คิด
ให้บอลลูกนี้ได้แม่นจ่ายครับ
นี่ไง
คนหยอดให้ออกซ้ายมา
โอเค
จะหมุนหนี
อ่ะฮะอีกเครื่องหนึ่งแจ้งเตือนไปเรียบร้อยนะผมจะเอาเครื่องหนึ่งดูด้วยนะ
สุดท้ายนี่ยังได้ต่อครับ
ว่ามันแชทปกติหรือ อะไรยังไงนะคะพี่น้อง ทุกท่าน stream support 720p หรือเปล่า
ช่วยให้ทีมทั้งทำประตูแล้วก็แอสซิสต์ให้เพื่อนด้วยนะครับ
อ่ะ ทดลองใช้เน็ตดีๆ stream ดูนะ
สินทวีชัยครับ ขึ้นมาที่ทรงชัย จ่ายบอลมายัดทางลึกเข้ามาดักเอาไว้ได้นะครับตูเยส แล้วสุรชาติได้ต่อแล้วยกลูกนี้สุมัญญายกต่อไม่ผ่านแล้วต้องตามไปบี้คืนอ้าวดักได้ครับสุมัญญา
stream น่าจะปกติดี
โทษแล้วเปิด
นะครับนะ
ได้เตะมุม
เพราะว่าผมก็กำลัง test อยู่นะครับนะ เพราะว่าผมก็กำลัง test อยู่
ติดแต่
เดี๋ยว
สำคัญไม่มีพื้นที่
ไม่เปิดเสียงเครื่องทำไมจะดูแค่ภาพ
ต่อเลยของสุมัญญาก็เป็นทีเด็ดอยู่นะครับ
โอเคก็สำหรับใครที่เข้ามาดู อย่าลืมกดไลค์กด sub ด้วยนะคะพี่น้อง ไม่ใช่
กันให้ดีมีสมาธิด้วยนะครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub จะพูดสองรอบแล้วก็อย่าลืมแชร์นะ แชร์ลง Discord ก็ได้แชร์เฟซแชร์ Messenger แชร์ลงเป็นฟอร์ที่คุณเล็กอะไรก็ว่ากันไปก็ได้นะคะผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเนาะ
ธรรมยุทธเปิดเข้า
ซึ่งเดี๋ยวไปในวันนี้เดี๋ยวผมจะเล่นผ่านจอยนะฮะ
ให้ขาไปนิดนึงนะครับสุมัญญาไม่ได้
อยากเล่น texture pack สวยๆกันไหม แต่ว่าผมไม่ค่อยอยากไม่เพราะ stream เกมมัน lag อะ
แปะอีกทีนึงณัฐยศมาใกล้ๆครับ เรียกฟาวล์กฤษดา
Resource pack อยู่ตรงนี้ครับพี่น้อง แล้วก็กดออกแล้วก็กดออกมา
ดีนะ เกมบิวอัพมาของทางชลบุรีใน โต้กลับถือว่าไม่ดีครับดูไม่ดีนะครับ คู่นี้
โอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่น The Hive นะจากเล่นนี่เนาะ อยากเล่นคีวีแต่ว่าไม่รู้ว่าผมโดนอะไรพีหรือเปล่าเข้าไม่ได้นะคะ
ภาษาวิจารณ์กันพอสมควรนะครับ
เนี่ย The Hive
แต่อ้อมมาสวยครับณัฐยศ ยังตามได้ดีครับ ฝั่งเงินเต็มคำ
stream นะจะ delay กับของจริงที่ผมเล่นสักนิดนึงนะ
แต่คุ้มบ่อยนะครับทางชลบุรีเกมนี้ครับ จังหวะเปิดมาโจมตี
นี่นะท่านผู้ชม lag ของจริง ที่ผมไม่ค่อยจะ stream ก็เพราะเรื่องความ lag เนี่ยแหละฮะท่านผู้ชม แต่อย่างน้อยนะผมก็ได้เน็ตดีๆก็เลยเอามาใช้งานที่มันคุ้มแล้วกัน
คืนกลับมา โอ้โหลองตัดไกลเลยครับ
ตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ The Hive เซิร์ฟเวอร์ feature server ของ Minecraft Bedrock Edition เนาะ ซึ่งทำไมมัน lag
เซฟบอลกลางทางด้วยนะครับ
frame rate ไม่ถึง10ด้วยซ้ำนะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง จะไปกดที่ The Hive Store ทำแป๊ะ
เสียฟาวครับจังหวะเข้าบอลใส่เอาลิต้นคำช้าไปหน่อยนะครับทางณัฐวุฒิ
อันนี้ผมจะไม่ค่อยกดแบบไม่เร็วๆนี่ ปล่อยเลยทำไม ผมจะไม่แบบรีบเกินไปเดี๋ยวไอคอนไหน stream หลุดนะอันนี้คือผมไม่ค่อยชอบเลย
บีจีเนี่ยก็มี
ก่อนสักครู่หนึ่งนะผู้ชม มานั่งตั้งค่า stream ก่อน
บอลลึกครับถึงมือของสินทวีชัยจะให้กับสุรชาติสารีพิมพ์
โอเคฮะสวัสดีนะฮะ
สนธิสวัสดิ์
ขอตั้งค่า อย่าลืมแชร์กันด้วย
แล้วเปิดให้กับทาง
เดี๋ยวนี้คือสกิดปิดไป smooth lighting ปิดไป fancy graphic ปิดไป เรียบร้อยกราฟิกไฮเต
ชัยบุญพรหม
มันเหมือนเราเล่นฟูไบอะ แต่จริงๆไม่น่าจะใช่นะ แล้วก็เดินเป็นรอยๆท่านะท่านผู้ชม แต่ท่านผู้ชมมันแหลกกว่าเดิมไหม
ทำที่ให้กับทางสารัตต่อแล้ว
ทำไมเราว่ามันแหลกกว่าเดิม
กับทางเจรบไม่ได้ บีจีเล่นเร็วเกมโต้บอลจัง
อย่าแหลกกว่าเดิมสิพี่ไอ้มือถือ เลื่อนจากจริงใช่ไหมฮะ
เสาสองมีรอย
อ่ะผมเอาอีกเครื่องนึงดู stream นะ
ดักตัวแล้วครับ
เอ้ยโอเค
ไม่งั้นเสาสองขึ้นมาชาร์จกันพึบเลยครับ
เออใช่มันเลื่อนจัดจริงๆนะพอดีไว
ใช้ได้เลยครับ
เพิ่งได้ติด Wi-Fi
จากตรงกลางนะครับกลางสนามมาเลยครับ
โอ้ชีวิตจะตั้งอะไรดีอะ
ค่อยๆแล้วสุดท้าย
จะดู full screen smooth lighting
เล่นใกล้ๆครับ
fancy เปิดไปก่อนล้าน แต่มันรู้สึกว่า quality render
ได้ครับไม่ฝืนเปิดนะครับ
ถ้าอยากเข้ามาเล่นก็มาที่เซิร์ฟเวอร์ The Hive ได้เลยนะ
จากบอลแรกลูกนี้จังหวะ
เดี๋ยวผมเล่นก่อนแล้วกัน
และปีของทางสุมัญญา
มานี่ไม่ได้เกม Deadline ดีกว่าชอบเล่น แต่ว่ามันชอบเล่นผ่านจอยนะเฮ้ย
เสาสองไม่เรียกก็มั่นใจนะครับคิดว่า
ฮะ
ยังไงก็ไม่รอดแน่ๆครับ
เนี่ยเซิร์ฟ My Feature Server จริงๆมันเป็น Feature Server ของเกมไหมครับ แล้วผมจะชอบมาเล่น อันนี้ใช้จอยปะอ่ะใช่ครับใช่ครับผมเล่นในจอย
สถานการณ์สุดท้าย
ถ้าไม่ใช้จอยผมจะไม่หันช้าขนาดนี้นะ <laughs>
โดนลงโทษกันนะครับ
เลิศเด้เอาโอเคโหลดละ มา ready นะ ready ใช่ไหม รู้สึกว่ามัน รู้สึกว่าถ้าผมเล่นในจอนี่มันจะไม่ค่อยเสถียรนะมันจริงๆมัน รู้จักเราไหมรู้จักนะฮะ จำได้ชื่อเก่าเนี่ยไอเกมมิ่งซีเอสจำได้เป็นคนในกลุ่มที่ เป็นคนในกลุ่มนะครับ จำได้อยู่ว้าย ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ ว้ายเด็กไอ้นี่มันมาเอื้อ ว้าย พระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะคะพี่น้อง ไม่สนแล้วอย่างนี้แม่ง ปาไป4 เดย์เลยพี่ โอ้ยแหลกจังเลยนะคะท่านผู้ชม
ใจตัวดีเหลือเกินนะครับ
จริงๆอยากแบบอยาก stream ในคอมนะแต่คอมก็จะออกเกินเหตุที่จะเล่นได้ ใช่มันไปถึงเส้นชัยแล้ว ถ้าใครนี้มันเสียงมันจะหายไหมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจะหายหรือเปล่า แต่ไม่อยากจะเสี่ยงอะ วืบ เหลืออีก40 วิ ที่ไหนบางควรเนี่ย โอ้พระเจ้า แน่จริงก็เข้ามา เสียเกมนานเกิน
ซึ่งในเกมเนี่ยยาก
อีก20 วิเดี๋ยวผมต้องรีบนิดนึงนะ ไป
นี่ครับกะว่าจะให้บอลมันเข้าข้อแล้ว
เอาอะไร รอยรีบชัตติ้งก่อน ลากก่อย เฮ้ยยี่โอ้โหชนะพอดี
ให้มาที่อิรฟานฟาดี
เสียงเกมเบาลงหรือยังฮะ
ลงตัดมาลองใช้บอล
อย่ามาเล่นไทเก็ตผมนะ
ทิ้งบอลมา
วิ่งแหลกๆนะฮะ
ถึงเส้นหลังแล้วยังเติมได้อยู่ครับโอ้ต้องชมเลยครับวันนี้สามท่านเกจินี่จับอุ่นเลยครับ
ก็เป็นบททดสอบด้วยนะครับ แบ็คซ้ายของชลบุรี
ต้องมาเล่นข้างล่างนี้ เพื่อ
สม่ำเสมอนะครับการลงเล่นนะครับ
เอื้อ เอ้ยเอื้อ ว้ายโอเค
พอย้ายมาอยู่กับ BG นี่ก็
ไม่รู้ว่าตอนนี้จะมีคนอื่นว่างมาเล่นกับเราไหมนะฮะ
ยังไงก็ต้อง เจนรบอีกหนึ่งคนก็คือ
Yes ไปไปไป let's go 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 ไม่อยากเล่นแฮกนะแฮกเล่นแล้วมันรู้สึกไม่ยุติธรรม มันไม่ยุติธรรมกับคนอื่นเอา นะคะเดี๋ยวผมต้องรีบวิ่ง
มุมมาเนี่ยเสาหนึ่งเสา
จะได้เล่นที่เป็นที่หนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ อะไรประมาณนั้นอยากไปที่หนึ่งนะ ผมตั้งเป้าหมายเอาไว้นั่นแน่ฮันแน่
ต่ำกว่านี้หน่อยเนี่ยโอ้โห
เอา
น่าสนใจครับอาจจะ ใส่สกอร์ได้เลยครับ
จะกระโดดไม่ขึ้นอีกแล้วเอื้อ ฮะเฮือกโอ้โหมันยังเล่นโง่ว้าวเจอคนโชว์โง่โชว์เว้ย เมื่อกี้ไม่มีใครรู้อ่ะโชว์โง่ดันจะไปกดแท็บที่มันยังไม่พร้อม
บรรดาตัว
เยี่ยมมากเลยนะฮะ
พิชิตโชติรัตน์
จอยเล่นลำบากเอาเรื่องอยู่นะขอบอกไว้ก่อน
นะครับหลังจากที่
ถ้าเล่นพวกกาโปรแกรมมันเล่นยากโอเค
เชียงรายแล้ว
อันนี้ก็เล่นอย่างนี้
แชมป์ไทยลีกให้กับเชียงรายด้วย
แล้วก็ทำการ ผมว่าไม่ได้ที่หนึ่งว่ะตานี้ เพราะว่าเรามาช้าเกินไงเล่านั่นไง
หลังเท้าซ้ายที่ลงมาแล้ว
โง่นิดนึง
มีเท้าขวาด้วย
ตอนนี้เหลือเวลา50 กว่าวิและมันมี7 checkpoint นะ ด่านก็บอกว่ายูเทิร์นใช่ยูเทิร์น
การ เปลี่ยนแล้วครับ
โอเค
เลยครับ แฟน
ตอนนี้ไม่รู้ว่ามีคนดูกี่คนนะฮะ
เป็นตัวหลัก
อีก30 กว่าวิ อีก30 กว่าวิเอื้อเอื้อเอื้อ ไม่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 
เขาก็ทำให้เขาเนี่ย
ลองหันกลับด้านด้วย
ทีมชาติ
โอ้ไม่ทันแน่เลยว่ะตอนนี้ทุกคน ด่านสุดท้ายแล้วทุกคนด่านสุดท้ายแล้ว yes เป็นตาใหม่ ฮะโห
ได้ก็หวังว่าจะไม่เจ็บหนักนะครับ ตัวบีทีก็เซฟ
เยี่ยมไปเลยนะฮะ
ประมาณสัก1 สัปดาห์
คนมาเพิ่มมาแล้วทำไม stream ใน Steam ไม่ขึ้น หา ใน system นะฮะโอ้โห ค่อยว่ากันแล้วกัน
เกมด้วย
อืม
ลงไหลหน้าเอาจังหวะนี้ ไม่โดน
เอารั่นตุ่มตุ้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 ม ตุ่มตุ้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 ม ตุ่มตุ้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 มนี่กดเนี่ยไอคนที่ถ้าไม่กดเนี่ยมันจะเป็นตัวดีเลย อีบ้ามึงมาโอ้โหมึงไอคิว200มาเล่น ไอเบื่อไอคิว200มาฉันก็ต้องไอคิว200ตาม ไม่รู้ปิงขึ้นหรือเปล่านะ เขาไม่มีตัวเช็คปิงเสียดายไหว ใช้คอมดิสดิ โอ้ยที่เกียจไปเปิดดิสตอนนี้นะฮะ แล้วคอมก็ไม่ได้เปิดด้วย
ก็ต้องเก็บน้ำมาร้อยเนี่ย
ตอนนี้กำลังแบบกดปุ่มรัวๆเลยนะ แบบเล่นแบบนี้แบบบอสกินอะไรประมาณโอ้พี่น้อง แม่จ้า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร ไอสัตว์
กันใกล้ๆนะครับรอให้
เฮ้ยมันส้มมันเขียว
สั้นเดี๋ยวก็แก้ไขกันได้นะครับ
สไปกับเราไปจับเบื่อ
สารัชแทง
โอเค ออกมาแล้ว โอ้แหลกโอเค จริงๆเดี๋ยวหายไปไม่ได้เก็บได้แหลกเอาเรื่องนะครับ เอาอะไร Murder ดีไหม ทุกคน Murder ดีไหมMurder ไปก่อน Murder ผมขอบอกว่า Murder ผมเล่นไม่เก่ง
เช่า
ผมเล่น Murder ไม่เป็นนะ
เรื่องรอดที่จะทำมันไม่เคยทำสัญญา
โอกาสโอ้โห Murder อยากเล่นด้วยแต่ยังขึ้น Unlock Full Game อยู่เลย
ยากเลย
น่าจะเป็นที่ Microsoft แล้วล่ะฮะ Microsoft ชอบหาเรื่องผู้คน
ไม่มีสัญญาเช่าก็เสีย890
ไม่ใช่ เขาเลิกกันแล้วฮะ
วันนี้
ลองหา
บอก
อย่างอื่นก็ได้ ตอนนี้คือ Murder มันเป็น มินิเกมที่ต้องฉับไวนะฮะของจริงใช่ฮะมินิเกม Murder มันต้องฉับไวมากๆ นี่มึงรู้ป่ะคนที่ด่ากากเนี่ยเล่นในจอยนะเฮ้ย มี Murder ไหม Murder ไหม
โอ้ย
เก่งจริงป้ามาด่ากากอ่ะ
300ให้น้องดิวไป9 80เหรอดิวแม่ให้80เปล่า ดิวฝากเท่าไหร่
10 บาท
ดิวฝากตังค์เท่าไหร่
50แม่โอ้ยโอเค
แล้ว30อยู่ไหน
กี่ก็ ซื้อไส้กรอกไป12
อ๋อไส้กรอกขายแล้วเหรอ
เอาไว้ไส้กรอก12 บาทแล้วเหรอ ขึ้นราคาแล้วเหรอ แล้วสอบเมื่อไหร่
คนที่ดูอยู่นะมันไปดูช่องมันด้วยว่าช่องนั้นคือ มันคือใคร
เทอมเมื่อไหร่
เชียร์อะไรไม่รู้ เชียร์โหล
ที่ได้เปิดตัวทางราชประชาทีมในไทยลีก3ไป
เดี๋ยวก็ลงค่าไฟ
เอ้าทำไมของเรามันปกติวะ เฮ้ย stream ร้อยหลังอันนี้เขาไม่รู้นะ เหมือน murder อยู่แถวนี้ไหม
หม้อข้าว
ใครตาย มัน murder เนี่ยจะเป็นใครสักอย่างเนี่ยแหละ น่าจะเนียนอยู่จะเล่นซ่อนเนียนอยู่ ใช่ปะอันนี้มัน murder อยู่ไหน
เหนื่อยตอนเก็บ เก็บยังไง
ว้าย เรียบร้อยตาย
แม่
murder ไม่ก็สนุกเลยว่ะ
วิธีเก็บแบบ
มีเกมนะทุกคน สตรีมหมุนๆนะเน็ตเป็นอะไรก็ไม่รู้ ไรเหตุผลว่ะ เนี่ยจริงๆ ทำไมตีมันเงียบเหงา วันนี้ผมรอที่เรา
โอ้ย
ถ้ากินได้ร้องไห้เหรอ
ได้รับ โอ้โห เกือบแสนไลค์
แล้วเขาก็น่า
กับ 50,000 ซับ โอ้ยบ้า